ธรรมิกาอุปาสกวตถุอันว่าเรื่องแห่งอุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรมมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อเสด็จประทับเจตวเนในพระเจตวันอารัพะทรงปรารภธรรมิกาอุปาสกัง ซึ่งอุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรมกเถสิตรัสแล้วอิมัง ธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าอิทะโมทติเปจจะโมทติอิติดังนี้เป็นต้น ตั้งแต่สาวัตถิยังกิระเป็นต้นไปเป็นข้อสอบโดยอัดพ.ศ. 2535 กิระได้ยินว่าธรรมิกาอุปาสกานามะชื่ออันว่าอุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลายปัญจสตามี105เป็นประมาณอเหสุงได้มีแล้วสาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีมี500คนนะครับอุปาสกสตานี้อันว่าร้อยแห่งอุบาสกทั้งหลายปัญจห้าปัญจห้าปริวาโรเป็นบริวารเตสุอุปาสเกสุในอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้นหนาอุปาสกสะของอุบาสกเอเกกัสสะคนหนึ่งหนึ่งโหนติย่อมเป็นในจำนวน500คนนี่นะครับก็มีบริวารอีกคนละ500มีบริวารอีกคนละ500นะครับโยอุปาสโกว่าอุบาสกใดเชตโกเป็นผู้เจริญที่สุดเตสังอุปาสกานังแห่งอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้นโหติย่อมเป็นปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายสัตตะเจ็ดตีตโรนว่าธิดาทั้งหลายสัตตะเจ็ดตัสสะอุปาสกัสสะของอุบาสกนั้นอเหสุงได้มีแล้วอุบาสกที่เป็นหัวหน้ามีลูกชาย7คนมีลูกหญิง7คนนะครับสลากยาคุอันว่าข้าวต้มอันบุคคลพึงถวายตามสลากสลากพัตตังอันว่าพัดอันบุคคลพึงถวายตามสลากปักขิกาพัตตังอันว่าพัดอันบุคคลพึงถวายในปักสังฆพัตตังอันว่าพัดเพื่อสงฆ์อุโปสติกะพัตตังอันว่าพัดเพื่อบุคคลผู้รักษาซึ่งอุโบสถอาคันตุกะพัตตังอันว่าพัดเพื่อภิกษุผู้จรมาวัสสาวาสิกังอันว่าพัดอันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้อยู่ตลอดพรรษาเอเกกาอันหนึ่งหนึ่งอโหสิได้มีแล้วเตสุปุตเตสุในบุตรทั้งหลายเหล่านั้นหนาเอเกกัสสะแก่บุตรคนหนึ่งหนึ่งเตปิปุตตานว่าบุตรทั้งหลายแม้เหล่านั้นสัพเพ วะทั้งปวงเทียวอนุชาตปุตตานามะชื่อว่าเป็นอนุชาตบุตรอเหสุงได้เป็นแล้ว สลากยาคุอาทีนี้อันว่าอาหารวัตถุทั้งหลายมีข้าวต้มอันบุคคลพึงถวายตามสลากเป็นต้นโสรสะ16ปวัตตันติย่อมเป็นไปทั่วโสรสันนางชนานังแก่ชนทั้งหลาย16อิติคือปุตตานังแก่บุตรทั้งหลายจุตสันนาง14ภริยายะแก่ภริยาอุปาสกสะแก่อุบาสกอิติด้วยประการฉนี้โสอุปาสโกว่าอุบาสกนั้นสัพพุตตทาโร เป็นผู้เป็นไปกับด้วยลูกและเมียศีลวาเป็นผู้มีศีลกัลยาณธรรมโมเป็นผู้มีธรรมอันงามทานะสังวิภาครโต เป็นผู้ยินดีแล้วในการจำแนกซึ่งทานอโหสิได้เป็นแล้วอิติด้วยประการฉนี้อาถครั้งนั้นโรโค อันว่าโรคอุปัชชิเกิดขึ้นแล้วอัสสะอุปาสกัสสะแก่อุบาสกนั้นอปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีกอายุสังขาโรอันว่าสังขารคืออายุปริหายิเสื่อมรอบแล้วโสอุปาสโกนว่าอุบาสกนั้นธัมมังโสตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่อฟังซึ่งธรรมอุตวาเป็นไปอินิส่งไปแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดายาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่าตุมเหอันว่าพระองค์ปหินทะขอจงส่งไปภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายอัฐวา8หรือโสรสวาหรือว่า16เมแก่ข้าพระองค์ดังนี้เป็นเหตุสถานว่าพระศาสดาเปเสสิทรงส่งไปแล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วนิสินนานั่งแล้วอาสเนสุบนอาสนะทั้งหลายปัญญเตสุอันบุคคลปูราดแล้วปริวาเรตวาแวดล้อมมันจังซึ่งเตียงตัสสะอุปาสกัสสะของอุบาสกนั้นอุปาสเกนะวุตตาผู้อันอุบาสกกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ทัศนังอันว่าการเห็นอายานังซึ่งพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายเมทุลพังเป็นกิจอันข้าพเจ้าได้โดยยากภวิสติจักเป็นอาหังอันว่าข้าพเจ้าทุพโลเป็นผู้มีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้วอัมหิย่อมเป็นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายสัจชายถะขอจงสาธยายสุตตังซึ่งพระสูตรเอกังสูตรหนึ่งเมแก่กับผมอิติดังนี้ปูจิตวาถามแล้วว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกตวังว่าท่านโสตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันฟังสุตตังซึ่งพระสูตรกัตรังสูตรไหนอติย่อมเป็นอิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อคำว่าอางั้นว่าข้าพเจ้าโสตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันฟังสติปัฏฐานสุตตังซึ่งสติปัฏฐานสูตรสัพพพุทธานังอวิชัยตังอันพระพุทธเจ้าทั้งปวงทั้งหลายไม่ทรงแล้วอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้อุปาสเกนะอนุบาสกวุตเตกล่าวแล้วปัตถเปสุงเริ่มแล้วสุตตตังซึ่งพระสูตรว่าภิกเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอายังมัคโคอันว่าหนทางนี้เอกายโนเป็นหนทางเป็นที่ไปสายเดียวอุตวาเป็นสังวัตติย่อมเป็นไปพร้อมวิสุทธิยาเพื่อความหมดจดสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายอิติดังนี้เป็นต้นในข้อความตรงนี้นะครับท่านให้เขียนภาษาบาลีว่าเอกายโนอยังภิกเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยาเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็แปลเป็นพยัญชนะเข้าไปว่าอันว่าหนทางนี้เป็นหนทางเป็นที่ไปสายเดียวเป็นย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความหมดจดวิเศษแห่งสัตว์ทั้งหลายดังนี้เป็นต้นนะครับตาสมิงคเนในขณะนั้น ระฐานว่ารถทั้งหลายฉะหกทิยัตถโยชนะสติกา อันประกอบแล้วด้วยร้อยแห่งโยชน์ที่สองด้วยทั้งกึ่ง150โยชน์นะครับสหัสสะสินทวยุตตาอันเทียมแล้วด้วยม้าสิงทบ1,000สภาลังการะปฏิมานิตาอันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับทั้งปวงอาคมิงสุมาแล้วชาหิเทวโลเกหิจากเทวโลกทั้งหลายหกเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายทิตาผู้ยืนแล้วเตสุระเถสุบนรถทั้งหลายเหล่านั้นวะทิงสุกล่าวแล้วว่าไม่ยังว่าเราทั้งหลายเนตสามะจักนำไปเทวโลกังสู่เทวโลกอัมหากังของเราทั้งหลายไม่ยันว่าเราทั้งหลายเนตสามะจักนำไปเทวโลกังสู่เทวโลกอัมหากังของเราทั้งหลายอัมโพ แน่ท่านผู้เจริญอุปาสโกอันว่าอุบาสกนิพพัตตุจงบังเกิดอิทะระเถที่รถนี้อภิรมิตุงเพื่อยินดียิ่งเทวโลเกในเทวโลกอัมหากังของเราทั้งหลายคันหันโตปุคโลวิยะราวกาอันว่าบุคคลพินทิตวาทำลายแล้วมัติกะภาชนังซึ่งภาชนะอันเป็นวิการแห่งดินเหนียวคันหันโตถืออยู่สุวรรณภาชนังซึ่งภาชนะอันเป็นวิการแห่งทองอิติดังนี้อุปาสโกว่าอุบาสกอนิจฉันโตไม่ปรารถนาอยู่ธรรมัสสวนันตรายังซึ่งอันตรายแห่งการฟังซึ่งธรรมอาหะกล่าวเลยว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกาลังยังการอาคเมถะจงให้มาตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกาลังยังการอาคเมถะจงให้มาอิติดังนี้บางครั้งก็แปลเป็นกัตตุวาจกได้นะครับแปลว่าจงรออันว่าท่านทั้งหลายจงรอภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายตุนหีเป็นผู้นิ่งสัญญายะด้วยความสำคัญว่าอุปาสโกว่าอุบาสกวัตติย่อมกล่าวอัมเหกะเราทั้งหลายอิติดังนี้อาเหสุงได้เป็นแล้วอัฏฐครั้งนั้นปุตตะทิตโรอันว่าบุตรและธิดาทั้งหลายอัสสะอุปาสกัสสะของอุบาสกนั้นวิระวิงสุร้องแล้วว่าปิตานว่าบิดาอัมหากังของเราทั้งหลายอติโต เป็นผู้ไม่อิ่มแล้วธรรมัสวเนนะด้วยการฟังซึ่งธรรมอโหสิได้เป็นแล้วปุเปในการก่อนปณะแต่ว่าอิธานิในการนี้ปิตานว่าบิดาปุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายภิกขูยังภิกษุทั้งหลายกาได้ตวาให้กระทำแล้วสัจชายังซึ่งการสาธยายวาเรติย่อมห้ามสยังเอวะเองนั่นเทียวอภายนกะสัตโตนามะชื่ออันว่าสัตว์ผู้ไม่กลัว มรณสะต่อความตายนติย่อมไม่มีอิติดังนี้ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายมันเตตวาปรึกษากันละว่าอิธานิอันว่าการนี้อโนกาโสเป็นสมัยไม่ใช่โอกาสโหติย่อมเป็นอิติดังนี้เป็นประธานพิเศษนะครับอิธานิมาคู่กับกาโสอุทายะลุกขึ้นแล้วอาตนาจากอาสนะปักกมิงสุหลีกไปแล้วอุปาสโกนว่าอุบาสกโถกังยังการหน่วยหนึ่งวีตินาเมตตวาให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้วปฏิลาภิตวากลับได้แล้วสติงซึ่งสติปุจิถามแล้วปุเตซึ่งบุตรทั้งหลายว่าตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายกันทถะย่อมคร่ำครวญกัสมาเพราะเหตุไรติดังนี้ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าตาตะข้าแต่พ่อตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ปุกลังยังบุคคลปะโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายสุนันตาฟังอยู่ธรรมังซึ่งธรรมวารยิถะห้ามแล้วสยังเอวะเองนั่นเทียวอัฏฐภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่มายังอันว่าเราทั้งหลายกันทิมหาคร่ำครวญแล้วจินตเนนะด้วยความคิดว่าอภายนกะสัตตูนามะชื่ออันว่าสัตว์ผู้ไม่กลัวมรณัสสะต่อภัยมรณัสสะต่อความตายนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้อิติดังนี้ปาสโกนว่าอุบาสกปุจิถามแล้วว่าปณะก็อายานว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายข้าตาไปแล้วกุหิงฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าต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 ะข้าแต่พ่อภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายมันเตตวาปรึกษากันแล้วว่าอิทานี้อันว่าการนี้อโนกาโสเป็นสมัยไม่ใช่โอกาสโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อุทายะลุกขึ้นแล้วอาสนาจากอาสนะปกันตาหลีกไปแล้วอิติดังนี้ปาสโกนว่าอุบาสกอาหะกล่าวเลยว่าอาหังนั้นว่าเรากเถมิย่อมกล่าวสัตทิงกับอเยหิด้วยพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายนะหาไม่ได้อิติดังนี้ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายปุจิงสุถามว่าอัฏฐภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ตุมเห็นว่าท่านกเถทะย่อมกล่าวสัตทิงกับเกนะด้วยใครอิติดังนี้อุปาสโกนว่าอุบาสกอาหะกล่าวแล้วว่าเทวตานว่าเทวดาทั้งหลายอลังกริตวากระทำให้พอแล้วระเถซึ่งรถทั้งหลายฉะหกอาทายะพามาแล้วเทวโลเกหิจากเทวโลกทั้งหลายจะหิอกทัตวายืนแล้วอากาเส ในอากาศกโรติย่อมกระทำสัตทางซึ่งเสียงว่าตะวังอันว่าท่านอภิรมาหิจงยินดียิ่งเทวโลเกในเทวโลกอัมหากังของเราทั้งหลายตะวังอันว่าท่านอภิรมาหิจงยินดียิ่งเทวโลเกในเทวโลกอัมหากังของเราทั้งหลายอิติดังนี้กเถมิย่อมกล่าวสัตทิงกับตาหิเทวตาหิด้วยเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายปุจฉิงสุถามว่าตาตะข้าแต่พ่อรัฐานว่ารถทั้งหลายอัฐิมีอยู่กุหิงฐาเนนะที่ไหนมะยังอันว่าเราทั้งหลายณปัสสามะย่อมเห็นอิติดังนี้ปาสโกนว่าอุบาสกอาหะกล่าวแล้วว่าปณะก็ปุผานิอันว่าดอกไม้ทั้งหลายคันติตานิอันอันบุคคลร้อยแล้วไม่หังเพื่อเราอัฐิมีอยู่หรืออิติดังนี้ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าตาตะข้าแต่พ่อปุผานิอันว่าดอกไม้ทั้งหลายอัฐิมีอยู่อิติดังนี้อุปาสโกอันว่าอุบาสกปุจิถามแล้วว่าเทวโลกโตอันว่าเทวโลกกะตโรชั้นไหนตุมเหหิอันท่านทั้งหลายรมณีโยพึงยินดีอิติดังนี้ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าตาตะข้าแต่พ่อตุสิตะภวนังอันว่าภพชื่อว่าดุสิตวัสนัฏฐานังอันเป็นที่เป็นที่อยู่สัพพะโพธิสัตตานังจะของพระโพธิสัตว์ทั้งปวงทั้งหลายด้วยพุทธมาตาปิตูนังจะของพระมารดาและพระบิดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยปุคเลนะอันบุคคลระมณียังพึงยินดีอิติดังนี้ปาสกรว่าอุบาสกอาหะกล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายอธิตหิตวาอธิษฐานแล้วว่า ปุพพทามังอันว่าพวงแห่งดอกไม้ลัคตุจงคล้องอาคตะระเถที่รถอันมาแล้วตุสิตะปวนโตจากภพชื่อว่าดุสิตอิติดังนี้ขิปตะจงซัดไปปุพพทามังซึ่งพวงแห่งดอกไม้อิติดังนี้เตปุตตานว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้นขีปิงสุซัดไปแล้วตังปุพพทามังอันว่าพวงแห่งดอกไม้นั้นละคิตวาคล้องแล้วระถะทุเรที่แอกแห่งรถโอลัมพิงสิโอลัมพิห้อยลงแล้วอากาเส ในอากาศมหาชนนว่ามหาชนปัสสติย่อมเห็นตังปุพพทามังเอวะซึ่งพวงแห่งดอกไม้นั้นเทียวณปัสสติย่อมไม่เห็นระถังซึ่งรถอุปาสกว่าอุบาสกซึ่งพวงแห่งดอกไม้ซึ่งพวงแห่งดอกไม้เอตังนั่นหรืออิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อคำว่าอามะขอรับมะยังอันว่าเราทั้งหลายปัสสามะเห็นอยู่อิติดังนี้เตหิปุตเตหิอันบุตรทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกล่าวแล้ววัตวากล่าวแล้วว่าเอตังปุพพทามังอันว่าพวงแห่งดอกไม้นั้นโอลัมพติย่อมห้อยลงอาคตะระเถที่รถอันมาแล้วตุสิตะภวนโตจากภพชื่อว่าดุสิตอาหังอันว่าเราคัจฉามิจะไปตุสิตะภวนังสู่ภพชื่อว่าดุสิตตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมาจินตยิทธะอย่าคิดแล้วตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายนิพพติตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันบังเกิดสันติเกในสำนักมะมะของเราหุตวาเป็นกโรธาจงกระทำปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลายมะยากตะนิยาเมนะเอวะตามทำนองแห่งบุญอันเรากระทำแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้กตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละปฏิฐาสียืนอยู่เฉพาะแล้วอาคตะระเถที่รถอันมาแล้วตุสิตะภวนโตจากภพชื่อว่าดุสิตตาวะเทวะในขณะนั้นนั่นเทียวอัตภาโวอันว่าอัตภาพอัสสะอุปาสกัสสะของอุบาสกนั้นสัตถิสกตะภาราลังการะปฏิมันดิโตอันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับมีเกวียน60เล่มเป็นภาระติคาวุตปมาโนมีคาวุธ3เป็นประมาณนิพพติบังเกิดแล้วอัชราสาสังอันว่าพันแห่งนางอัปสรปริวาเรสิแวดล้อมแล้วรัตนวิมานังอันวิมานอันเป็นวิการแห่งแก้วปัญจวีสติโยชนิกังอันประกอบแล้วด้วยโยชน์25ปาตุระโหสิได้มีปรากฏแล้วสัทฐานว่าพระศาสดาปุจิตรัสถามแล้วเตปิภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายแม้เหล่านั้นอนุปเตพูดถึงโดยลำดับแล้ววิหารังซึ่งวิหารว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมเทศนาว่าพระธรรมเทศนาอุปาสเกนะอนุบาสกสุตาฟังแล้วหรืออิติดังนี้เตภิกขูอันว่าภิกษุหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นปณะแต่ว่าอุปาสโกว่าอุบาสกวาเรสิห้ามแล้วว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกาลังยังการอาคเมถะจงให้มาอิติดังนี้อันตราเอวะในระหว่างนั้นเทียวอัฏฐภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ปุตตะทีตโรอันว่าบุตรและธิดาทั้งหลายอัตตะอุบาสกัสสะของอุบาสกนั้นการติงสุคร่ำครวญแล้วมายังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายมันเตตวาปรึกษากันแล้วว่าอิธานิอันว่าการนี้อ อโนกาโสเป็นสมัยไม่ใช่โอกาสโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อุทายาลุกขึ้นแล้วอาสนาจากอาสนะนิขันตาเป็นผู้ออกไปแล้วอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายโสอุปาสโกว่าอุบาสกนั้นกเถสิกล่าวแล้วสัตถิงกับตุมเหหิด้วยท่านทั้งหลายนะหาไม่ได้ปณะแต่ว่าเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายอลังกริตวากระทำให้พอแล้วระเถซึ่งรถทั้งหลายฉะหกอาริตวานำมาแล้วเทวโลเกหิจากเทวโลกทั้งหลายฉะหิหกปักโกสิงสุร้องเรียกแล้วตังอุปาสกังซึ่งอุบาสกนั้นโสปาสกวนว่าอุบาสกนั้นอนิจฉันโตไม่ปรารถนาอยู่อันตรายังซึ่งอันตรายธรรมเทศนายะแห่งพระธรรมเทศนากเถสิกล่าวแล้วสัตถิงกับตาหิเทวตาหิด้วยเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเอวังอันว่าอย่างนั้นหรืออิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปุจฉิงสุทูลถามแล้วว่าอิทานี้ในการนี้อุปาสโกว่าอุบาสกนิพัตโตบังเกิดแล้วกุหิงฐาเนในที่ไหนอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายโสอุปาสโกว่าอุบาสกนั้นนิพัตโตบังเกิดแล้วตุสิตะภวเนในภพดุสิตอิติดังนี้ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปาสโกอันว่าอุบาสกโมทมาโนจริตวาเที่ยวบันเทิงอยู่แล้วญาติมัชเชในท่ามกลางแห่งญาติอิทานี้นิพพัตโตบังเกิดแล้วปุณะโมทนัฏฐาเนเอวะในที่เป็นที่บันเทิงอีกนั่นเทียวหรืออิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอามะเอเอวังอันว่าอย่างนั้นหิเพราะว่าข้าถาวาอันว่าคฤหัสถ์ทั้งหลายหรือปัปปจิตาวาหรือว่าอันว่าบรรพชิตทั้งหลายอัปมัตตาผู้ไม่ประมาทแล้วสัพพัทธะฐาเนโมทันติเอวะย่อมบันเทิงในที่ทั้งปวงนั่นเทียวอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่ากตะปุญโญอันว่าบุคคลผู้มีบุญอันกระทำแล้วโมทติย่อมบันเทิงอิทะโลเกในโลกนี้เปจะละไปแล้วโมทติย่อมบันเทิงอุพยัตถะโลเกในโลกทั้งสองโสกตะปุญโญอันว่าบุคคลผู้มีบุญอันกระทำแล้วทิศวาเห็นแล้วกรรมวิสุทธิงซึ่งความหมดจดวิเศษแห่งกรรมอัตโนของตนโมทติย่อมบันเทิงโสกตะปุญโญอันว่าบุคคลผู้มีบุญอันกระทำแล้วนั้นปะโมทติย่อมบันเทิงทั่วอิติดังนี้อาโถอันว่าอาจว่าปุคโลอันว่าบุคคลการโกผู้กระทำกุศลสะซึ่งกุศลนานัปการสะมีประการต่างๆโมทติย่อมบันเทิงกัมมะโมทเนนะ ด้วยความบันเทิงเพราะกรรม อิทะโลเกในโลกนี้ว่า ปาปัง อันว่ากรรมอันลามกเมนเราอากตังวตะไม่กระทำแล้วหนอ กัลยาณัง อันว่ากรรมอันงามเมนเรากะตังวตะกระทำแล้วหนอ อิติดังนี้ เปจะละไปแล้ว โมทติย่อมบันเทิง วิปากโมทเนนะ ด้วยความบันเทิงเพราะวิบาก โมทตินามะ ชื่อว่าย่อมบันเทิง อุภยัตถะโลเก ในโลกทั้งสอง เอวัง อย่างนี้ อิติดังนี้ ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปทัสสายบทว่ากตะปุญโญ อิติดังนี้เป็นต้น อัตโถนว่าอาจว่า ธัมมิกาอุปาสโกปิ แม้อันว่าอุบาสกผู้ตั้งในธรรม ทิสวาเห็นแล้ว กัมมวิสุทธิง ซึ่งความหมดจดวิเศษแห่งกรรม ปุญญกรรมสัมปัตติง ซึ่งความถึงพร้อมแห่งกรรมคือบุญ อัตโนของตน โมทติ ย่อมบันเทิง อิทะโลเกปิ แม้ในโลกนี้ ปุพเพ ในกาลก่อน กาละกิริยโต แต่การกระทำซึ่งกาละ กัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ ปโมทติ ย่อมบันเทิงทั่ว ประโลเกปิ ปโมทติคือว่าอติโมทติเอวะ ย่อมบันเทิงยิ่งนั่นเทียว ประโลเกปิ แม้ในโลกอื่น อิธานิในการนี้ อิติดังนี้ ประทัดใส่บทว่ากัมมวิสุทธิง อิติดังนี้เป็นต้น คาถาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งคาถา พหูชนานว่าชนทั้งหลายมาก โสตาปันนาทโย เป็นพระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้น อเหสุงได้เป็นแล้ว ธรรมเทศนาอันว่าพระธรรมเทศนาสาติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ ชาตาเกิดแล้ว มหาชนัสสะแก่มหาชน อิติดังนี้แล ธรรมิกาอุปาสกวตถุ อันว่าเรื่องแห่งอุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรม นิติตัง จบแล้ว